Ground clearance สำหรับใน segment เนี้ย Xpander เนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับในคลาสนะ จอ แอล ซี ดี ด้านหน้านะ ชุดเกจวัดตรงนี้ปรับปรุงไปนะครับ เดิมทีจะเป็นในรูปแบบของเข็มวัดเป็นดิจิตอลแต่ตอนนี้นะครับทาง Mitsubishi ได้ยกของ Pajero Sport ทั้งชุดเลยที่เป็น ชุดของมาตรวัดเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบดิจิตอลเนี่ยมาใส่ให้ เสียดายนิดเดียวที่ว่า ฟีเจอร์ต่างๆนะครับของยุคสมัยอย่างฝาเปิดท้ายอัตโนมัติ หรือ พวก Blind Spot เองก็ดีนะครับ Adaptive Cruise Control หรือตัวเตือนออกนอกเลนเนี่ยเขาไม่ได้ติดตั้งมาให้ครับ ถ้าติดตั้งมาให้นี่ก็ถือว่า perfect เลยฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้ครับถึงเวลานัดครับที่ว่า ผมนั้นนะครับติดท่านผู้ชมเอาไว้ในเรื่องเรื่องราวของการทดสอบ Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม ครับ ก่อนหน้านี้ประมาณทั้งสองสัปดาห์นะครับ มีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้เกิดขึ้น และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของการทดสอบสมรรถนะทั้งหมดนะครับ เส้นทางวันนี้นะครับผู้จัดงานเขาได้จัดไว้ที่จังหวัดเชียงรายครับ ทั้งทางเลียบขึ้นเขาลงเขา รวมถึงทางฝุ่นในรูปแบบ Dirt Track ครับไปดูกันว่า Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับที่มีการปรับปรุงใหม่นั้นจะมีอะไรและสมรรถนะ จะน่าประทับใจมากน้อยขนาดไหน กับการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้ครับ เอาละครับ เข้าสู่เรื่องราวของการทดสอบสมรรถนะ Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับ จากที่เคยรีวิวให้รับชมก่อนหน้านะครับ การปรับปรุงของ Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นั้นนะก็ถือว่าเป็น Big Minor Change ก็ว่าได้นะครับ Facelift ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะ กระจังหน้าเป็นสี Piano Black เข้ามานะครับ ชุดไฟหน้าเนี่ยรวมถึงไฟรอบๆคันจะเน้นในเรื่องของอการนำ แอล อี ดี นะครับ เพื่อมาใช้เป็นจุดเริ่มของไฟส่องสว่าง ให้กับรถคันนี้ แล้วก็เรื่องของดีไซน์เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ยางก็จะเป็นตัว สองศูนย์ห้า นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ด้านหลังฝาท้ายก็จะมีการปรับปรุงกันชนท้ายมีการปรับใหม่ ground clearance สำหรับใน segment เนี้ย Xpander เนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับ ในในในคลาสนะ รวมถึงภายนอกที่มีการปรับปรุงอย่างเช่นกันชนท้ายที่มีการปรับรูปลักษณ์ใหม่นะตรงนี้ทำให้มิติตัวรถ สั้นลงนะครับ การลุยก็จะทำได้ดีขึ้นเพราะว่ามุมไต่มุมจากนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ แต่ว่าด้วยตัวรถของการเป็น มินิ เอ็ม พี วี เน้นการเดินทางถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ การลำเลียง ผู้โดยสารนะครับครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ไปได้สบายๆนะครับแต่ว่า เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเส้นทางลุยนะครับภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปรูปแบบเส้นทางที่
อีก ห้าร้อยเมตรใช้ทางลาดไปยังถนนหมายเลขหนึ่ง
หนักหนาสาหัสมากขึ้น นะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนะครับเป็นระบบ Android Auto ที่เราได้เชื่อมต่อในเรื่องของเส้นทางนะครับเพื่อไปถึงปลายทางเอาไว้
ใช้ทางลาดไปยังถนนหมายเลขหนึ่งสามหนึ่ง
ก็จะมีเสียงเตือนอย่างนี้มาตลอดเรื่อยๆนะถือว่าตรงนี้ ค่อนข้างทำได้ดีนะท่านผู้ชมถ้าเป็น Navigator ติดรถ มันต้องมีการอัปเกรดของโปรแกรมอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่ออัปเกรดเรื่องเส้นทางนะครับเรื่องของ เอ่อช่องทางวิ่งรถแต่พอมันอยู่ในโทรศัพท์ปุ๊บ Google Map ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นในระบบของ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับเขามีการอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับตรงนี้ก็ทำให้การเดินทางเนี่ยไม่คลาดไม่หลง ก็ทำได้ดีนะครับภายในมีการติดตั้งวัสดุซับเสียงนะเราลองในเมืองเชียงรายมานะครับ เส้นทางในเมืองเนี่ยเสียงค่อนข้างจะเงียบเลยก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการที่เขาไปปรุงแต่งใหม่ไปการปรับใหม่อย่างที่ผมบอกถือว่าเป็น Big Minor Change เลยก็ว่าได้นะครับภายในก็จะมีการเติมเต็มบางส่วนเข้าไปอีกนะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับตัวของจอ แอล ซี ดี ด้านหน้านะชุดเกจวัดตรงนี้ปรับปรุงใหม่นะครับเดิมทีจะเป็นในรูปแบบของเข็มวัดเป็นดิจิตอลแต่ตอนนี้นะครับทาง Mitsubishi ได้ยกของ Pajero Sport ทั้งชุดเลยที่เป็น ชุดของมาตรวัดเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบดิจิตอลเนี่ยมาใส่ให้พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันพร้อมกับจูนในเรื่องของตัว ระบบวงเลี้ยวใหม่ตัวนี้เขาพัฒนาขึ้นใหม่ให้มันมีการคืนพวงมาลัยที่ smooth ขึ้นนะครับการขับขี่ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวจอกลางนะครับก็ นอกจากทำงานร่วมกับที่เมื่อกี้เราแสดงให้เห็นถึงตัว Android Auto Apple CarPlay แล้วนะก็จะเป็นภาพที่แสดงเข้ามาแล้วภาพสวยนะครับกล้องมองหลังก็จะมีติดตั้งมาให้ด้วยแต่เสียดายนิดนึง ในเรื่องของตัวฝาท้ายทาง Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม ยังไม่ได้ติดตั้งฝาท้ายแบบช่วยผ่อนแรงนะหรือผมเรียกง่ายๆว่า Kick Sensor เนี่ยยังไม่มีติดตั้งมาให้นะครับแต่ที่เหลืออ่ะมาไล่กันต่อเบรกมือเป็นไฟฟ้า Auto Hold มีมาให้พร้อมนะครับตัวของช่วยขึ้นเนินมีมาให้หรือที่เขาเรียกว่า Hill Start Assist ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เบรกตัวช่วยเบรกมีมาให้พร้อมเสร็จสรรพนะครับ ตัวแอร์เป็นดิจิตอลแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเจ็ดที่นั่งคันนี้ มีแอร์สองเขาเรียกว่าสองส่วนนะสองโซนโซนหน้า
อีก หกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง
ก็จะอยู่ในส่วนของ เอ่อชุดคอนโซลนะครับแต่ว่าของผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยเขาจะติดตั้งเป็นแอร์ราวที่แขวนไว้ด้านบนหลังคา ความเย็นเนี่ยส่งกระจายทั่วห้องโดยสารแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสบายๆเลยเบาะหนังนะครับทุกที่นั่งนะไม่ได้เป็นเกรดของโคเอโมดูเล่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Coe Module แบบใน Pajero นะจะเป็นตัวช่วยในการกระจายความร้อนแล้วก็ไม่ได้เก็บความร้อนสะสมไว้นะครับแต่ว่าพอติดตั้งไว้ใน Xpander ที่บอกว่าไม่ใช่ Coe Module เนี่ยตัวหนังเขาเองหนังสังเคราะห์ตัวนี้ก็ สวยงามนะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมันดูพรีเมียมดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ความนุ่มสบายของเบาะเนี่ยใช้ได้เลย ทุกที่นั่งก็อย่างที่บอกนะครับข้างหลังพับได้นะแล้วก็ตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะเนี่ยปรับพับได้หลากรูปแบบทั้งหมดประมาณเจ็ดรูปแบบด้วยกันนะครับก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับของการพับเบาะต่างๆในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรตรงนี้จะเป็นตัวของเอ่อ เครื่องยนต์เดิมหนึ่งร้อยเจ็ดแรงม้านะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที ตัวเกียร์ตัวนี้มีความน่าสนใจท่านผู้ชมคือเราขับปกติไม่ได้ใช้อัตราเร่งไม่ได้ใช้ความเร็วมากมายนักเกียร์ทำงานได้ดีนะครับ smooth เหมือน automatic ทั่วไปก็คือไม่มีรอยต่อของเกียร์นะครับเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์ automatic แล้วบิดอย่างเดียวนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการจะใช้ความเร็วถ้าคุณ kick down นะครับตัว อี ซี วี ที ตัวนี้นะเขาจะ ตัดซอยเป็น เป็นจังหวะเกียร์ทำให้สนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาอีกหนึ่งรูปแบบในเรื่องของโช้คอัพนะครับโช้คอัพด้านหลังของตัว Xpander เนี่ย เป็นกระบอกที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัววาล์วโช้คอัพนะครับปรับให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นในเรื่องอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับอยู่ประมาณ สิบสามจุดหก วินาทีนะครับก็ เป็นเรื่องอัตราเร่งที่ทั่วๆไปนะเครื่องยนต์เล็กก็ไม่ได้อัตราเร่งถือว่าไม่ได้ปูดปาดมากมายนักอัตราสิ้นเปลืองนะครับรถคันนี้บริโภคอยู่ที่ตาม Eco Sticker นะ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณก็ถือว่าอยู่ใน range ของ คู่แข่งนะแต่ว่าคู่แข่งบางค่ายก็จะมีในเรื่องของไฮบริดเข้ามาแล้วนะครับก็น่าสนใจ แต่พอมาเป็น Xpander เนี่ยเขามีการปรับปรุงนอกจากโช้คอัพนะครับเครื่องยนต์ไม่ได้ปรับจูนอะไรนะเลขหนึ่งระบบนะครับที่มีการพัฒนานอกจากในเรื่องของการปรับปรุงช่วงล่างใหม่แล้วนะ Active Yaw Control ที่เป็นเทคโนโลยีมากับรุ่นเลยนะเขาชูตัวนี้ให้เด่นมากถามว่า Active Yaw Control ช่วยอะไร ช่วยในการเข้าโค้งให้มีความปลอดภัยให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นวิธีการนะครับจะเขาจะ drop ในเรื่องของความเร็วของล้อซึ่งก็ไปคล้ายคลึงนะกับกับตัวของเทคโนโลยีคู่แข่งหลายๆค่ายก็ว่าได้นะครับก็ใช้รูปแบบของเทคโนโลยีใกล้เคียงกัน ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ ควบคุมได้ดีขึ้นและอีกหนึ่งอย่างในเส้นทางลุยสำหรับ traction control นะครับเขาบอกว่าปรับมาเป็นพิเศษนะครับ จะมีขีดจำกัดในการลุยมากยิ่งขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นของสมรรถนะของรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ขับเคลื่อนสองล้อหน้าที่ลุยได้ในบางรูปแบบสมรรถนะของ Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เราวิ่งไต่ระดับขึ้นความสูงไปเรื่อยๆนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยห้า แรงม้าตัวนี้เนี่ยแรงบิดก็ไม่ได้สูงมากนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร พอมาทำงานร่วมกับ อี ซี วี ที เมื่อกี้เราอยู่ทางราบนะครับ ไม่ได้ไต่ขึ้นทางชัน ถามว่า อี ซี วี ที เนี่ย ใช้งานทางราบปกติใช้งานได้ดีมาก จังหวะเกียร์เนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ขับได้ smooth เนียนเลย แต่อย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่ต้องการแซงเมื่อไหร่ที่ต้องการใช้รอบเครื่องยนต์เนี่ยเกียร์ก็จะซอยจังหวะมาให้ เช่นเดียวกันในกรณีของการเดินทางขึ้นเนินชันแบบนี้ขึ้นภูเขาลงภูเขาแบบนี้นะครับ จังหวะเกียร์ก็ถูกซอยเพราะว่าตัว อี ซี วี ที เนี่ยสั่งโปรแกรมไว้ให้การตอบสนองต่อแรงบิดในการใช้งานเนี่ย มากขึ้นนะ ตรงนี้แล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับไว้ช่วยลากรอบยาวๆนะครับ ในกรณีที่เดินชันยาวๆมากนะ ถามว่าเครื่องยนต์เล็กๆขนาดนี้เนี่ยไหวไหมก็ไหวนะท่านผู้ชม แต่ว่าอาจจะมีเสียงคำรามของเครื่องยนต์นะครับ ให้ได้ยินบ้างก็เป็น character ของเขาจากเครื่องเล็กๆตรงนี้แหละนะฮะ โค้งต่างๆ หรือทางขึ้นเนินชันต่างๆเนี่ยระบบช่วงล่างก็ ตอนนี้ก็เรียกสำแดงฤทธิ์เดชอยู่พอสมควรเลยนะ ทางโค้งที่เราผ่านมาหลายร้อยโค้งนะครับ การยึดเกาะถนนต้องบอกว่าออกแบบมาได้ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าโช้คอัพที่มันใหญ่ขึ้นมีวาล์วที่คุณภาพสูงขึ้นนะครับ ก็เลยตอบสนองต่อการใช้งานในรูปแบบนี้ถามว่าโค้งที่องศาชันๆหรือรูปแบบของทางโค้งพับผ้าเนี่ย การเหวี่ยงตัวมีเกิดขึ้นให้เห็นแหละท่านผู้ชมสัมผัสได้ในรูปแบบของที่เราขับขี่หรือเป็นผู้โดยสารเนี่ยสัมผัสได้เลย แต่ก็ไม่ได้มากมายนักนะครับ ถามว่าเป็นรถเพื่อการเดินทางสำหรับครอบครัวได้ไหมกับสภาพเส้นทางแบบนี้เนี่ยทำได้ แต่ คุณก็ไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ ใช้ทักษะการขับขี่นิดนึง แล้วก็จะ เดินทางในรูปแบบเส้นทางนี้ได้สบายๆเลยกับรถเครื่องยนต์เล็ก ๆ แบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทางทางเรียบมากกว่า แต่ครั้งนี้ก็สะท้อนรูปแบบการเดินทางที่ ที่จำเป็นต้องใช้งานในในในขณะท่องเที่ยวเนี่ยคุณเดินทางมาขึ้นเหนือ คุณต้องเจอสภาพเส้นทางแบบนี้แน่นอน แล้วก็ตอนนี้ ถามว่าไหวไหมก็ไหวนะครับ สบายๆ ตาม character ของรถเลย ก็เดี๋ยวไปดูต่อในช่วงของเส้นทาง dirt track นะครับ ว่าพวงมาลัยที่ปรับมารวมถึงกับตัว traction control เนี่ยที่เป็นตัวช่วยในสถานการณ์ลุยจะได้ออกรสชาติมากน้อยขนาดไหนครับ ตอนนี้มาใช้พื้นที่ของไร่สิงห์ปาร์คนะครับในการทดสอบสมรรถนะ เส้นทางก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่เราใช้สัมผัสในวันนี้จะเป็นในรูปแบบของ Dirt Track หลังจากวิ่งบนถนนหลวงขึ้นเขาลงเขาทางโค้งลาดชันมาเรียบร้อยนะครับ ก็มาลองอีกทีว่า ในเรื่องของการปรับปรุงช่วงล่างนั้นนะครับ โช้คอัพใหญ่ขึ้นนะครับ ในเรื่องของวาล์วโช้คที่ปรับใหม่ในเรื่องพวงมาลัยนั้นจะมีความแม่นยำในการควบคุมรถขนาดไหน สำหรับพื้นผิวที่เราเจอนะครับ นอกจากเป็นพื้นลาดยางแล้วก็จะมีบางส่วนที่จะเป็นพื้นกรวดพื้นหินหรือ dirt track ที่ว่านะครับ ตรงนี้จะมีอยู่ สอง ระบบเข้ามาช่วย เอ วาย ซี คือระบบแรกหรือ Active Yaw Control นะครับ ตัวนี้จะเข้ามา ช่วยในเรื่องของการควบคุมรถในกรณีที่พารถเข้าโค้ง รูปแบบเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Over Speed ความเร็วเกินนะครับ กับองศาพวงมาลัย แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไม่มีระบบนี้เกิดขึ้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่ๆ รถจะเสียการควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบของ Oversteer หรือ Understeer ได้ทั้งสองรูปแบบ แต่พอ Active Yaw Control เข้ามานะครับ เขาจะเป็นตัวช่วยนะครับในการ ลด กำลังของล้อฝั่งในโค้งนะครับ เพื่อให้มีการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ระบบตรงนี้จะขึ้นแสดงการทำงานอยู่ที่หน้าจอ ตัวดิจิตอลนะครับตรงนี้ และอีกหนึ่งระบบครับ นั่นคือ traction control นะครับ หรือว่าตัวช่วยกระจายแรงบิดนะครับ ไปยังล้อฝั่งที่ไม่ฟรีนะครับ ความเร็วที่ให้ใช้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมขอไล่คันหน้าไปก่อน เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก เราจะมองไม่เห็นสภาพพื้นผิวนะครับ ด้วยความเร็วดูนะครับว่ารถจะเสียอาการไหม ระบบจะเข้ามาช่วยมากน้อยขนาดไหน อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจสำหรับ New Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือในเรื่องของ ground clearance ที่ปรับให้มันสูงขึ้น ประมาณ สองร้อย มิลลิเมตร แล้วก็ถือว่าเป็นความสูงของ รถที่สูงที่สุดใน segment นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่เป็นเส้นทางลุยแบบนี้เขาจะทำได้ดีกว่า เพราะว่าความสูงของตัวรถซึ่งเป็นปัจจัยในการทำให้รถนั้นบอบช้ำน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่ฮะพื้นไม่ได้เรียบนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นลอน ดินนะครับ รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเลยทีเดียว พวงมาลัยก็แม่นนะ ลองแบบดิบๆไปเลยรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ใช่ไหมครับ ลุยไปซะครับ หลุมเหลิมเราไม่ต้องเบรกครับ ใส่ไปเลยครับ เอาละครับ ช่วงนี้เป็นทางตรงบนเส้นทางเดิร์ทนะครับ ความเร็วที่ใช้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปลุยกันดูครับ เซตมาดีนะครับ ช่วงล่างไม่ดิ้นเลย แล้วก็ การสั่นสะเทือนของช่วงล่างที่ขึ้นมาพวงมาลัยเนี่ยน้อยมาก คือผมใช้ความเร็วนะ แล้วก็เส้นทางที่มันเป็นหลุมเนี่ยไม่ได้ยกไม่ได้เบาเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้ครับเป็นสถานีของ Traction Control นะครับ ในเรื่องของการตัวช่วยในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารแต่นอกจาก Traction Control เราจะมีอีกหนึ่งระบบชื่อ Hill Start Assist ระบบนี้จะคอยทำหน้าที่จับเบรกเอาไว้ ในกรณีเราขึ้นทางชันแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยคันเบรกออกใช่ไหมรถจะไหลลงเนิน แต่อันเนี้ยเขาจะเบรกค้างให้อีกสามวิ เพื่อมีเวลาในการแต่งตัว เพื่อมีเวลาในการย้ายเท้าจากเบรกที่คันเร่ง รถก็พุ่งออกไปโดยที่ปลอดอุบัติเหตุครับ ลองดูครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อในเรื่องของ traction control ครับ เนี่ยครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปต่อได้ มีการสลิปเล็กน้อยนะครับ traction control ก็จะเข้ามาช่วยแล้วนะ เห็นไหมฮะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะ จะมีเสียงแบบล้อปั่นฟรีอยู่นะครับ traction control เข้ามาช่วยยังไง เขาใช้เซ็นเซอร์ เอ บี เอส นั่นแหละ เป็นเป็นตัวอ่านค่า เป็นตัวประมวลผลนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ล้อฝั่งหนึ่งฝั่งใดมีอาการฟรีทิ้ง traction control จะเข้ามา จับปล่อยเบรกของล้อฝั่งที่มีการฟรีทิ้งนะครับ พร้อมกับกระจายแรงที่ฟรีทิ้งเนี่ยถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่ง สถานการณ์ที่กำลังลุยในสภาพดินที่เป็นดินกรวดดินหนังหมูที่มีความลื่นที่ไม่สามารถยึดเกาะเนี่ย traction control จะเข้ามามีบทบาททำให้รถฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างสบายๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าล้อทั้งสองล้อคุณไปอยู่บนสถานการณ์ที่มีอาการฟรีทิ้ง traction control ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ท่านผู้ชมครับก็เรียบร้อยครับวันนี้สำหรับการทดสอบสมรรถนะ Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นรูปแบบของ Big Minor Change ก็ว่าได้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังจะเรียกว่ารอบๆตัวรถเลยก็ว่าได้ เพราะรวมไปถึงมิติตัวรถด้วยที่มีขนาดสัดส่วนที่เล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอกันชนสั้นลงปุ๊บนะครับ มุมจากเนี่ยก็จะมีมากขึ้น การใช้บนเส้นทางทุรกันดารแบบที่เราได้สัมผัสในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยบาดเจ็บจากเรื่องอุบัติเหตุบนเส้นทางลดลงสำหรับเส้นทางที่ทุรกันดารจริงๆนะครับ แต่ว่า ขอบเขตหรือข้อจำกัดของรถคันนี้เขาก็ไม่สามารถไปลุยถึงขั้นนั้นนะ ขับเคลื่อนสองล้อหน้า แต่มี traction control มาให้ช่วยเป็นเป็นตัวช่วยในการลุยสภาพดินแบบหนังหมูสภาพดินที่ แฉะแฉะซุยๆ แบบที่เราเจอในวันนี้นะครับ ช่วยเหลือได้ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีการปรับปรุงนั่นก็คือ เอ วาย ซี หรือ Active Yaw Control ตัวนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าระบบนี้ คู่แข่งหลายๆ ค่ายเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวช่วยในการขับขี่ วิธีการเขาอย่างนี้ท่านผู้ชม ในกรณีที่เรา over speed นะครับหรือว่าเข้าโค้งด้วยความเร็วเกินนะครับ รถจะทำการ drop ความเร็วให้เองโดยที่ไป ลดกำลังของล้อฝั่งในนะครับทำให้การ control นั้นดีขึ้นพวงมาลัยมีการปรับปรุงใหม่ แล้วก็ในการคืนพวงมาลัยนะ ในกรณีที่เรายูเทิร์นเนี่ยทำได้ smooth มั่นคงมากขึ้นทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ภายในนะครับเอาของปาเจโร่มาเยอะมากพวงมาลัยตัวหน้าจอเองก็ดีนะครับ เบาะหนังไม่ได้เป็นโคเอโมดูเล่นะครับ แต่คุณสมบัติเขาหนีกันอยู่เล็กน้อย ในส่วนของความเย็นตัวห้องโดยสารสบายอยู่แล้วแอร์มีทั้งด้านหน้าด้านหลังเรียกว่ากระจายทั่วๆทั้งคันรถนะครับ ช่วงล่างที่ปรับมาใหม่ กระบอกโช้คอัพใหญ่ขึ้น วาล์วทำมาให้เป็นวัสดุที่พรีเมียมมากขึ้น ขึ้นเขาลงเขาทางโค้งนะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะเงียบ สมรรถนะเครื่องยนต์เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยห้า แรงม้ามาพร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร แต่เขามีการปรับให้ขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นจากตัว เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ ในขณะที่ขับขี่เส้นทางปกติทางลาบนะครับ ใช้คันเร่ง smooth ไม่มีการเติมน้ำหนักคันเร่งแต่อย่างใด เกียร์จะเหมือนมอเตอร์ไซค์ automatic คือคุณไม่สามารถจับรอยต่อของเกียร์ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการเร่งแซงที่คุณต้องการลากรอบเครื่องยนต์นะครับ เกียร์จะปรับอัตราทดลงมาหลายจังหวะ เพราะฉะนั้น การขับขี่มันจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ คู่แข่งใน segment นี้มากมาย Toyota Veloz Honda บี อาร์ วี นะครับ Suzuki Ertiga Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะ Mitsubishi ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถือว่ามีการปรับตัวถังให้มันสูงขึ้นนะ ground clearance เนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิม สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ลุยได้มากขึ้น ตัวนี้ก็ตอบโจทย์การเดินทางได้ครับ เรามาลองเส้นทางทั้งขึ้นเขาลงเขาทางโค้งลาดชันต่างๆนะครับ ตอบโจทย์ได้แม้ว่าเครื่องยนต์เล็กนะ คุณใช้ทักษะในการขับขี่เพิ่มเติมเข้าไปก็พอแล้วแต่ได้นิดเดียวที่ว่า ฟีเจอร์ต่างๆนะครับของยุคสมัยอย่างฝาเปิดท้ายอัตโนมัติ หรือ พวก blind spot เองก็ดีนะครับ Adaptive Cruise Control หรือตัวเตือนออกนอกเลนเนี่ยเขาไม่ได้ติดตั้งมาให้ครับ ถ้าติดตั้งมาให้นี่ก็ถือว่า perfect เลยฮะ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ AutoMotorThailand ได้ทำการพิสูจน์สมรรถนะบนเส้นทางเชียงรายดอยช้างนะครับ โหใช้ได้เลยทีเดียวครับ ก็ฝากกด subscribe กดติดตามมาด้วยครับ กับ AutoMotorThailand ครับ ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand dot com ครับ สวัสดีครับ